แมวอยากมี skin จังเลย อยากมีหมวก อยากมีเสื้อ แล้วก็อยากมี skin ระเบิดด้วย แต่ตอนเนี้ยแมวยังไม่มีเงินเลย ประหยัดก่อน แต่ถ้าอยากได้บ้างต้องขยันโดดแล้ว เราจะไปโดดร่มกันดีกว่า เรามาอยู่ในเกม bombergrounds reborn บอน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  ปะ ยิ่งลุกยิ่งเล่นยิ่งเต้นยิ่งรวยครับ เราไปกระโดดล่มลงมาดีกว่า เป็นแนว Battle Royale ครับ 10 คน 10 คน 10 คน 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 ไป มัวชักช้าอยู่ใหญ่ เฮ้ย 10 คนแล้ว มันเร็วมากเลย อันนี้เล่นบน Steam นะครับ บน PC ต่อจอยได้ด้วย ต่อจอยต้องเกมของเราสิ แมวปักหัวลงไปแล้ว ข้าต้องถึงก่อน ข้าขอฟาร์มของก่อน ฟาร์มของเอ้ยเพิ่งมาแย่งฉัน วางระเบิด วางระเบิด วางให้เละ ได้ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย อย่ามาใกล้ฉันนะ เฮ้ย ระเบิด เลือด1,900เลือด1,900ตีแม่งเลย นี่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 โอ้ยอีลุงตุงลังไปหมดครับ 10 คน แมวไม่ไหวแล้วแมวซ่อนก่อน มันจะไม่มีใครเห็นเรา พอมาเห็นแล้วก็ตีไง เฮ้ยเฮ้ยเรามึนเรามึน เฮ้ย ไม่ได้แดกฉันหรอก เฮ้ย เจ้าลิงจอตายไปแล้วครับ1ครับ เหลือ9ตายไป2เราต้องไม่ยอมเป็นที่โหล หวังแชมป์เลยอะหวังแชมป์เลย เฮ้ย วงบีบ เดี๋ยวนะ ขอฟาร์มของตรงนี้ก่อน เราอาจจะได้เลือดเพิ่มก็เป็นได้ อุ้ย เราได้รองเท้าครับ เรา speed ขึ้นแล้ว เลือดก็เพิ่มขึ้นแล้วด้วย เป็น 1,940 เราต้องซุ่มดีไหม แบบเลือดเราพันเลือดเองหมดกันเยอะๆนี่ ไอ้ระเบิดยาวมากเลยโอ้ระเบิดอะไรยาวงั้น ใจเย็นนิดนึงเจ้าชมพู ฉันยังยิ้มได้ จะฟังเพลงไหมล่ะ ยังยิ้มได้อ่ะ เฮ้ยมันมาทำไมตรงนี้เรา อู้ระเบิดแกยาวมากเลย โอ้ยเจ้าแมวไม่ไหวแล้ว นี่มีฝาแฝดฝาแฝด ฝาแฝดทำไมหัวโตจังเลย เฮ้ยระเบิดมาทิ้งน้ำไม่ได้นะวางไงฝาแฝดเหลี่ยมหน่อยมะ นี่แน่วางดักวางดักวางดัก เข้าใกล้ฉันนะฉันซุ่มนะฉันเนี่ยไม่ใช่แมวธรรมดานะฉันแมวเสือซุ่มรู้จักเปล่า นี่ไงตีนายเลยขอโทษทีนะ นาย เหลือ2 คนน่ะ เหลือฉันกับเจ้าชมพูเจ้าชมพูแม่งดูไม่ธรรมดาเจ้าชมพูต้องเล่นมาเยอะกว่าฉันแน่นอนระเบิดยาวเบื่อย เจ้าชมพู ทำไมระเบิดแกยาวอย่างนั้น หืมเจ้าชมพูเหลี่ยมกันหน่อยไหม ฮะเจ้าชมพู ใจอยู่ระเบิดยาวยาวมากเลยระเบิดมันเนี่ยแต่ชมพูว่าไงระเบิดแกยาวจังเลย ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ครับเกมน่ารักน่ารักนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งแต่แม่งตื่นเต้นแล้ว โอ้ยเจ้าชมพูทนตีนี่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 ควงใส่เจ้าชมพูนายเลือดเสียเปรียบเราแล้วนะ แต่เราจะเดินมากครับวงมันเริ่มเล็กแล้วครับ หุยระเบิดมันยาวอ่ะเดี๋ยวดูสิ โอ้ยาวถึงนี่เลยประมาณ5ช่องนะครับท่านผู้ชม เจ้าชมพูมัน มีท่ากระโดดของมันน่ะ บ้าจริงๆเลยเราต้องตีมันสวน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 มันเอ้ยเราอยู่ไม่ได้โหเลือดเรา แป๊บเดียวเลือดเราน้อยกว่ามาแล้ว เฮ้ยไม่ได้กินฉันหรอกเอ้ยเรามึนน่ะเราสตันน่ะเราระเบิดแน่นอนเลยเจ้าชมพูนายโหดมากเกินไปแล้ว โอ้ยเจ้าชมพูต้องเลเวลเยอะกว่าเราแน่นอนเลยเดี๋ยวให้เราเลเวลเยอะๆเราก็จะมาอัพเลือด นี่เจ้าแมวเหมียวเลเวลขึ้นเร็วๆนะนายอะ ไปเราไปกันอีกแมตช์หนึ่งจะไปรอกันทำไมเรา ไปเลย อุ้ย10คนมาอีกแล้ว เดี๋ยวแมวมีตังก่อนแมวจะซื้อ skin แมวใส่เสื้อผ้าแล้วมายืนโป๊หรอก ลีลาอยู่ทำไมปักหัวลงไปเลย เรามันเซียน Battle Royale อยู่แล้ว ของนี่ต้องมีของทำให้ระเบิดเรายาวแน่นอน ขอทุกอย่างเป็นต้องเป็นของเรา แล้วก็มาฟาร์มบ้านนี้ ก็มาฟาร์มบ้านนี้ ของต้องเป็นของเรา อุ้ยเลือดเพิ่มมานิดนึงได้ดาวด้วย ขอหน่อยนะ คนอื่นตีกันไปก่อนล่ะ เราฟาร์มของก่อน เลือดเรา1950แล้ว นี่ไง แล้วเราก็จะไปเป็นเสือซุ่ม อุ้ยเลือดเราจะ 2,000 แล้วครับท่านผู้ชม เราจะเป็นเสือซุ่มดีไหมครับหรือว่าเราจะไปบู๊มันเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แมวมันคือโคตรเซียนของ Battle Royale นะครับเฮ้ยรองเท้าต้องเป็นของเราเจ้าเหมียวแย่งฉันเลยเจ้าเหมียวแย่งฉันเลยตีตายคู่เลยนี่แน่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 เฮ้ยโถ่เอ้ย เฮ้ยระเบิด อย่าเผลอนะอย่าเผลอนะเฮ้ยระเบิด ต้องวางบ้างแล้วป่วนระเบิดไปป่วนตอนนี้เหลือ5คนครับทั้งสนาม เหลือ5คนแล้วเหลือ3คนอีกแล้วครับ เราจะไปเติร์ดมันเอ้ามันรุมเรามันคือเจ้าแมวเหมือนเราหมดเลยทั้ง3ตัวทำไมนายตัวใหญ่กว่าเราเนี่ยฮะ นาย2คนตีกันไปก่อนเลย นาย2คนตีกันไปก่อน ว่ายังไงว่ายังไง ไหนตีกันไปก่อนเลย เฮ้ยมันมีคนซุ่มอ่ะมันต้องมีตัวหนึ่งซุ่มอยู่ในต้นไม้แน่นอนเราซุ่มมั่งได้มา ไม่มีใครเห็นเราหรอก เรายังไม่เสียเลือดเลยเราก็ยิ้มได้นะเหมือนนาย ว่ายังไงว่ายังไงเจ้าแมวตัวใหญ่หุยตัวนี้ซุ่มอยู่จะเล่นเราเฮ้ยเราตกวงไม่ได้นะเราดีนะเรากระโดดขึ้นมาทันนี่แน่นี่แน่แลกกันแล้วครับเกิดการแลกหมัดกันแล้วครับเกิดการแลกหมัดกันแล้วครับ เราก็ต้องแยกย้ายต่อกันครับ มี cooldown มี cooldown ของท่า เราเดินวนครับเดินวนอวดโฉมอวดโฉม ว่ายังไง จะว่ายังไงเจ้าโดนฆ่าแล้วล่ะเฮ้ยเจ้าฉลาดนะเนี่ยระเบิดประกันฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันไม่ยอมแน่ วันนี้แชมป์ต้องโอ้ยอะไรกันเนี่ย หมายความว่ายังไง อยู่ๆเจ้าสองตัวนั้น ก็วางระเบิดโดนกันเองเราอยู่ๆแล้วก็ได้แชมป์เฉยเลย มันโหดประเภทไหนเนี่ยแมวตัวเนี้ย โอ้โห และนี่เป็นเกมเซิร์ฟก่อนนะครับไว้จะมาเล่นให้ชมกันใหม่ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย